Bye bye เอเธนส์ค่ะ bye bye กรีซ รอรถไฟจะไปสนามบินค่ะ นะคะ คนเยอะมากเลยวันอาทิตย์ มาแล้ว มาแล้วค่ะ แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคค่ะ ดีมาก เราได้ ทางเข้าตรงนี้เลยค่ะ ที่นั่งเรานะคะ เดี๋ยวไปสนามบินกันค่ะ น้ำใจงามค่ะลุกให้คนแก่นั่ง มาแล้วนะคะรถไฟ เป็น Athens International Airport ไปค่ะ ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไป bye bye เอเธน bye bye รถไฟใต้ดินค่ะ สแกนบัตรออกค่ะ บัตร รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะใช้ ออกค่ะ จากสถานีรถไฟใต้ดินค่ะ เรามา โอเคโอเดี๋ยว โอเค ไปค่ะ ไปทางเลื่อน สนามบินนานาชาติเอเธนส์ค่ะ ที่ประเทศกรีซ สิ้นสุดทางเลื่อน ดีใจจะได้กลับบ้าน จากอาคารนั้นก็เดินต่อมาเรื่อยๆค่ะ โอ้เดี๋ยว นี่ โน้สถานีรถไฟ ใต้ดินน่ะนะคะ รถไฟใต้ดินที่เรามา ทีนี้เราก็ไปต่อค่ะ ข้ามมาข้ามไป ผู้โดยสารขาออกนะคะ ก็ดูที่บอร์ด Which gate here? Okay, can look inside. ไปในอาคารนะคะ The B03 B03 to B31. You see? 1825. ห้องน้ำห้องท่าล้างมือก่อนค่ะ นี่คือบรรยากาศในที่
Oh, here is 40, 54, 50.
Yeah, 52 to 54 Yeah, Ryanair เนี่ยเราจะต้องไปที่หมายเลข 52 ถึง 54 ค่ะ แล้วที่จริงเราเช็คอินออนไลน์มาแล้วนะคะ แต่ว่าการเดินทางในยุคโควิดเนี่ยเขาจะต้องเช็คเอกสารเราก่อน ก่อนจะเข้าประเทศนั้นประเทศนี้ในยุโรปนะคะ เหมือนที่ตอนเรามา เขาก็เช็ควัคซีนพาสปอร์ตเช็คที่เราลงทะเบียนเข้าประเทศอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ไปค่ะ ห้องน้ำกันก่อนนะคะ ไม่รีบร้อนค่ะ เราบินเที่ยว 18:25 ค่ะ มีเวลาเหลือเยอะ ห้องน้ำเนี่ยน้ำดื่มนะคะ ก็มีให้กดดื่มได้ตรงนี้ นี่ห้องน้ำโอเค
You wait outside?
โอเค you go first ทางออก gate A1 ถึง 23 นะคะ แต่เราจะไปที่ B1 ถึง B31 ค่ะ โอเค ร้านต่างๆก็เปิดปกตินะคะ ผู้โดยสารก็เยอะพอสมควรค่ะ ไม่เงียบเหงา เราจะไปที่เกต B1 ถึง 31 นะคะ ไปค่ะ ร้านอาหารร้านกาแฟ เปิดปกตินะคะ นี่เราผ่าน control ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ ผ่านที่ตรวจกระเป๋าเช็คกระเป๋ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ สังเกตนะคะว่าที่นี่เวลาเขาเข้าคิวมาเขาจะมีจุดจุดไว้เนี่ยนะคะ เว้นระยะห่าง control เก็บของทิ้งแล้วค่ะ พอเข้ามาก็จะเป็นร้านค้าต่างๆ Yeah, oh, so nice.
Yes, nice for sitting here.
Okay, we can sit here. ร้านรวงต่างๆ เปิดทั้งหมดเลยนะคะ ที่ Duty Free
So now we can shopping, huh, Schatzi?
Yeah, we can make shopping here.
We look for a comfortable seat, huh?
Okay, yeah. Shopping นะคะ 2015 this one.
Yeah, okay. It's cheaper in Germany.
Normally 15% discount.
Yeah.
Okay.
It's cheaper
สำรวจตลาด
in Aldi.
Yeah.
Here Jägermeister, you see, also 2083.
Mhm.
More expensive martini <laughs> also there.
16 Euro Jägermeister, huh?
Yeah, more expensive.
Mm.
Okay, here is duty free ที่รัก Dior Lancome Chanel โอ้น้ำหอมค่ะ เครื่องสำอาง ช็อกโกแลตบาร์ เหมือนสนามบินทั่วๆไปนะคะ ไม่ต่างกัน
And interesting for people come from Norway, from Scandinavia,
Yeah,
from Lush,
here is cheaper, yeah.
from Lush also.
<laughs> Yeah. โอ้ Michael Kors ค่ะ ร้านนี้ Victoria's Secret โอ้เซลเยอะแยะค่ะ เมื่อพวกเรามาถึงประตูทางออกขึ้นเครื่องนะคะ ผู้โดยสารก็เข้าแถวยาวเหยียดเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรวจเอกสารต่างๆ โดยเฉพาะวัคซีนพาสปอร์ต หรือใบยืนยันการตรวจวัคซีนที่ผลเป็นลบแล้วนะคะ ก่อนที่จะอนุญาตให้ขึ้นเครื่องได้ ผู้โดยสารก็ยืนรอแถวยาวเลยค่ะ ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ แถวยาวเหยียดเลยนะคะ เครื่องเต็มแน่นอนไฟล์นี้ ดูนะคะ เช็คเอกสารเช็คแล้วเช็คอีก แล้วตอนจะขึ้นเครื่องก็เช็คอีกนะคะ <laughs> ตอนนี้แถวว่างแล้วค่ะ ดูนะคะ นี่จากแถวยาวๆตรงนั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เช็คอีกค่ะ ก่อนขึ้นเครื่อง สแกนอีก กลับแล้วค่ะ ไปขึ้นเครื่องนะคะ ต้องนั่งรถบัสไป ออกประตูนี้ค่ะ B31 เช็คแล้วเช็คอีก รถบัสมานะคะ มาไกลๆนู้นมาจากอาคารไกลๆนู่นค่ะ ขึ้นเครื่องกลับแล้วค่ะ ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ
Ist yours, ne?
กลับแล้วค่ะ bye bye เอเธนค่ะ bye bye กรีซพอเรามาถึงสนามบิน Karlsruhe Baden-Baden ประเทศเยอรมนีนะคะ นี่เขามีทางให้พวกเราเดินออกไปค่ะ ฝั่งนี้ผู้โดยสารรอขึ้นเครื่อง แล้วก็มี ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองค่ะ ไปตรวจเอกสารที่ทางลงจากเครื่องบินเลยนะคะ ประมาณ 5-6 นาย ตรวจวัคซีนพาสปอร์ต ตรวจพาสปอร์ต ตรวจวีซ่า นะคะ หรือเอกสารต่างๆเกี่ยวกับการตรวจ ผลการตรวจโคโรนาน่ะนะคะ แล้วพวกเราก็เดินออกมา ฝั่งนี้ ฝั่งโน้นก็จะผู้โดยสารรอขึ้นเครื่องค่ะ แล้วก็เนี่ยตัวอาคารของสนามบินน่ะนะคะ ผู้โดยสารขาเข้าขาออก ส่วนพวกเราก็เดินฝั่งนี้ค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะคะ ยังสวยงามอยู่ พวกเราเดินมาฝั่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นฝั่งที่ ผู้โดยสารในกลุ่มเชงเก้นคือในกลุ่มสหภาพยุโรปนี่นะคะ
Welcome to Baden Airport.
เดินทางเข้ามา โดยที่พอเรามาถึงแล้วคือเดินเข้าเดินออกได้เลย ไม่ต้องสแตมป์ไม่ต้อง ตรวจเข้าเมืองอะนะคะ คือเดินเข้าได้เลย เพราะว่าเราอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ตรงนี้รับกระเป๋า แต่พวกเราไม่รับค่ะ เพราะว่าเราไม่มีสัมภาระใดๆมากกว่านี้ นะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินออกไปเลยค่ะ ตรงประตูนี้ พอเราเดินออกมาด้านนอกอาคารนะคะ ก็ รถมาจอดรอแล้วนะคะ จากบริษัทที่รับฝากรถ เขาก็เอารถมาจอดรอพวกเราอยู่แล้วนะคะ เราโทรบอกเขาเมื่อเรา มาถึงสนามบินนี้นะคะ จอดส่งเรียบร้อยนะคะ กลับบ้านเราค่ะ